เสา Router อินเทอร์เน็ตที่บ้านต้องหันยังไงคลิปนี้มีน้องถามเข้ามานะครับพี่เอกช่วยแนะนำวิธีการติดตั้ง Router แล้วหันเสาเนี่ยมันต้องหันยังไงเป็นคำถามที่ดีนะปกติ Router เราก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ใช่ไหมบางคนก็จะมีสองเสาหรือมีสี่เสาใช่ไหมซึ่งวิธีการติดตั้งอ่ะมันก็จะมีแบบที่หนึ่งคือวางไว้อย่างนี้แบบที่สองก็คือติดกับกำแพงนี้นี้อย่างแรกก่อนก็ต้องดูว่าบ้านเรามีกี่ชั้นก่อนนะถ้าบ้านมีชั้นเดียวให้ตั้งเสาขึ้นแบบนี้แต่ถ้าบ้านสองชั้นให้เอาเสานอนลงอย่างนี้ก็มีตัวตั้งแล้วก็ตัวนอนไว้แบบนี้นะครับอย่างนี้นะถึงจะสัญญาณแรงทั้งสองชั้นเพราะว่าการกระจายสัญญาณของเสา Router นะครับมันจะกระจายสัญญาณในลักษณะแบบนี้อ่ะดูไหมสมมติว่าเราตั้งเสาขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมสัญญาณจะวิ่งไปทางนี้ครับทุกคนจะวิ่งมาเป็นแนวนี้ครับแสดงว่าถ้าเกิดบ้านเราชั้นเดียวใช่ไหมมันก็จะส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตออกไปข้างๆนี้ซึ่งก็จะได้สัญญาณทั้งชั้นของเราโอเคแต่ทีนี้ถ้าเกิดบ้านใครเป็นสองชั้นแสดงว่าถ้าเกิดเราตั้งเสาแบบนี้สัญญาณกระจายออกไปแบบนี้ชั้นสองก็จะสัญญาณอ่อนทีนี้วิธีแก้ก็คือเราก็แค่ทำให้เสาเป็นแนวนอนแบบนี้มันก็จะยิงสัญญาณขึ้นข้างบนแบบนี้ทีนี้ถ้าเกิดบ้านเรามีสองชั้นใช่ไหมเราก็ต้องมีตัวที่ตั้งไว้เพื่อกระจายสัญญาณชั้นหนึ่งแล้วก็นอนไว้แบบนี้เพื่อส่งสัญญาณขึ้นไปชั้นสองสัญญาณก็จะดีขึ้นในกรณีที่เราติด Router ไว้กับผนังแบบนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือแนวตั้งหมดเลยถ้าบ้านเป็นชั้นเดียวก็ตั้งเสาแบบนี้ได้เลยแต่ถ้าบ้านเป็นสองชั้นก็จะต้องมีสองเสาที่นอนมาแบบนี้หรือสี่สิบห้าองศาก็ได้ครับแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้แล้วแต่อันนี้อาจจะเกะกะใช่ไหม <laughs> ก็อาจจะต้องประมาณสักสี่สิบห้าองศาคือให้เอียงมาเพื่อมันกระจายสัญญาณขึ้นไปชั้นบนได้ประมาณนี้ครับลองไปแก้ดูนะจำไว้นะครับการกระจายสัญญาณของเสา Router มันจะกระจายเป็นเก้าสิบองศาแบบนี้เพราะนั้นคือเราจะให้สัญญาณไปทางไหนเราก็หันเสาตามที่เราต้องการได้ลองไปปรับดูครับแล้วสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่บ้านเราจะแรงขึ้น